ชมมื้อนี้นะคะ วันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วนะคะ ซึ่งมื้อนี้นะคะน้องเบลได้ตามตัวเลขของอาพี่แจ็คนครพนมมาฝากนะคะงวดที่ผ่านมาก็ต้อง กะต้องขออภัยคุณผู้ชมเป็นอย่างสูงด้วยค่ะคุณผู้ชมบ่ได้ตามให้ค่ะคุณผู้ชมเนื่องจากงวดที่ผ่านมานี้น้องเบลนี่ ยุ่งคักแล้วก็ บวกกับการที่บ่สบายค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะบ่สบายอยู่หลายมือที่เป็นไอเป็นหวัดนะคะ ก็เลยหลายๆสำนักก็บ่ได้ตามให้ แต่ว่าพี่แจ็คเพิ่นได้ส่งตัวเลขมาให้ทางแชท Facebook เนาะค่ะ ก็ได้เห็นอยู่ว่าเลขเพิ่นเข้าค่ะศูนย์สามนะคะตรงๆไม่ต้องกลับ วันนี้ก็เลยได้ตามให้เด้อค่ะคุณผู้ชม ตามของพี่แจ็คให้แล้ว และก็ขอชี้แจงคุณผู้ชม เอฟ ซี หลายๆท่านที่ส่งไลน์มาหาน้องเบลเนาะ ในเครื่องเก่านะคะต้องขออภัยบ่ได้ตอบผู้ใดเลยค่ะเพราะว่าไลน์พังแล้วโทรศัพท์เครื่องนั้นพังแล้วเนาะค่ะรวมทั้ง เอฟ ซี ที่โทรมาในเบอร์ศูนย์หกหนึ่ง เบอร์ศูนย์หกสองหนึ่งเจ็ดสองสองเก้าแปดหนึ่งปรากฏว่าพังแล้วเด้อค่ะคุณผู้ชม คือเมื่อวานเป็นร้อยๆสายค่ะหลายร้อยสายบ่ได้รับสักสายเลยค่ะโทรศัพท์ที่เป็นไลน์นำแล้วก็ที่เป็นเบอร์นั้นรับนำนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมพังแล้วนะคะต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยค่ะ บ่ได้รับเลยค่ะแล้วก็คือคือโทรศัพท์เครื่องนั้นกลายเป็นพังไปแล้วค่ะ <laughs> คุณผู้ชมโทรมาเยอะมากๆเนาะ ทั้งไอ้ ไลน์แล้วก็เบอร์โทรเครื่องนั้นคือตอนนี้โทรศัพท์ได้สู่ขิตแล้วนะคะ ตอนนี้ถ้าคุณผู้ชมจะติดต่อยังน้องเบลมากกะ อ่า add ไลน์มากก็ได้ค่ะ add ไลน์มาเบอร์ที่สั่งสินค้าเนาะผู้ใดอยากจะวางแนวทางหรือว่าอยากสั่งสินค้าเกี่ยวกับครีมเซรั่มหนาใสหรือว่าอาหารเสริมต่างๆนะคะก็ติดต่อมาได้ที่เจ็ดแปดเก้า บี อี แอล แอล เจ็ดแปดเก้านะคะเบอร์โทรศัพท์ต้องเบลขอสงวนเด้อค่ะคุณผู้ชมเพราะว่า โทรมาน้องเบลก็บ่ได้รับคือเก่าเพราะว่างานยุ่งเนาะบ่มีเวลารับสายเลย คัน add ไลน์มาคันพิมพ์มาผู้ใหญ่ต้องการนี่ยังก็คือ เวลาที่ว่างแล้วหรือตอนกลางคืนน้องเบลก็สามารถไปตอบย้อนหลังได้แต่ว่าคันโทรมาคันรับโทรในทันทีนี่ อาจจะบ่ได้รับเลยค่ะเพราะว่าตอนนั้นอาจจะเป็นช่วงที่ยุ่งอยู่อาจจะเป็นช่วงที่อัดคลิปอยู่อาจจะเป็นช่วงที่ทำงานอยู่บ่ได้รับสายน้องเบลคิดว่ามันบ่ค่อยสะดวกปานใดคันจังใดก็ add ไลน์มาหรือว่าอยากได้ตัวเลขแนวทางของสำนักต่างๆแนะนำให้ติดตามทางช่อง YouTube เอาเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะทางช่องน้องเบลพารวยรัตมณีชาแนลและเฮฮาพารวยนะคะ ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงค่ะโทรศัพท์ทันโทรมานี่บ่ได้รับเลย จริงๆค่ะนี่ต้อง ชี้แจงไว้ก่อนเนาะเพื่อคุณผู้ชมจะว่าอู้โทรไปไม่เห็นรับเลยนั่นแหละค่ะพังแล้วค่ะสรุปแล้วสรุปว่าโทรศัพท์เครื่องนั้นพังแล้วนะคะ อ่าเดี๋ยวหนูจะพาไปเอาตัวเลขไปฟังตัวเลขจากพี่แจ็คนครพนมเนาะค่ะ ว่างวดประจำวันที่งวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้พี่แจ็คมีตัวไหนมาฝากบ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นเข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ทางช่องและอย่าลืมนะคะ คนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะเพิ่งจะมาเป็น เอฟ ซี หรือว่าเพิ่งจะเห็นคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ คลิปต่างๆที่น้องเบลลงมันจะได้ไปเด้งที่หน้าจอโทรศัพท์นะคะ จะได้แจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิป ดีๆ เด็ดๆใหม่ๆเด้อค่ะคุณผู้ชมเนาะ แม่ทำงานอยู่ ฮัลโหลค่ะ พี่แจ็คสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่แจ็คพอพ่อโทรหาพี่แจ็คปุ๊บอลิชาวิ่งมาเลยค่ะ
<laughs>
<laughs> มากวนทันทีเลย
ครับ
ได้ยินเสียงเราฮัลโหลนี่ทันทีเลยอลิชาเนี่ย
ครับผม
จ้าพี่แจ็คเป็นจังไดเนี่ยค่ะพี่แจ็ค หมดความบ่ได้โทรเลย
เข้าศูนย์สาม
นาน พอไม่ตามก็เข้าเลยนะพี่แจ็ค
เข้าตรงๆไม่ต้องกลับทำสูตรใหม่ขึ้นมา หลักหลักหน่วยเป็นหลักหน่วยหลักสิบเป็นหลักสิบ
อ๋อบ่ต้องกลับเลยแม่นบ่จ้ะเนี่ย
ครับผม
แต่ว่าพี่แจ็คลงทาง Facebook อยู่แม่นบ่ค่ะ
ลงครับ
น้องเบลเห็นอยู่แต่ว่าน้องเบลบ่ได้โทรไปเนาะยุ่งคักอีหลีงวดก่อนนี่อู้ต้องยอมรับว่าน้องเบลนี่งานยุ่งคัก
ครับผม
บ่ได้ตามให้ เอฟ ซี แล้วก็พี่พี่แจ็คว่าส่ง ไลน์มาน้องเบลก็บ่อ่านแม่นบ่จ้า
ครับ
ไลน์เครื่องนั้นพังนะคะต้องแจ้ง เอฟ ซี ไว้นำคือกันค่ะ เอฟ ซี ส่งไลน์มาเครื่องนั้นหลายมากแล้วบัดนี้ เปิดอ่านของไผบ่ได้เลยพี่แจ็คมันช้าคักเข้าเบิ่งบ่ได้เลยจ้า
ครับ
ไลน์เครื่องเก่า ตอนนี้ที่ใส่ไลน์อยู่ก็เป็นไลน์ที่ขายสินค้าขายครีมนั่นแหละค่ะที่เปิดไลน์ขึ้นมาใหม่
ครับผม
มานี้ก็เลยบ่ได้อ่านไลน์ผู้ใดก็เลยพลาดตัวเลขของพี่แจ็คไป แต่ว่าพี่แจ็คลงใน Facebook ส่วนตัวเนาะศูนย์สามตรงๆงวดนี้ได้ต้องงวดเลยบ่ค่ะพี่แจ็ค
ครับ ครับ ได้แล้วครับทำเสร็จเมื่อคืน
อืมหวยออกปุ๊บได้ทันทีนะคะ เห็นเห็นตัวเลขงวดนี้บ่หลายเลยค่ะพี่แจ็คแม่นบ่เอาตามนั้นเลยบ่ค่ะ
ครับผม แต่มีเพิ่มมาอีกสองตัว
อ๋อ ได้ได้จ้ะเดี๋ยวงวดนี้ก็ขอแบ่งปัน เอฟ ซี เลยเนาะพอดีเวลาว่างตรงกันพอดีจ้า
ครับผม
จ้าสำหรับตัวเลขของพี่แจ็คนครพนมนะคะงวดประจำวันที่ หนึ่ง ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจ้าพี่แจ็ค
ครับผม วิ่งนะครับ
วิ่ง
บนวิ่งหก
วิ่งบนหก
วิ่งล่างแปด
วิ่งล่างแปดโอ้งวดนี้พี่แจ็คแยกบนล่างด้วยค่ะปกตินี่ต้องรวบบนล่าง
สามตัวบนครับ
สามตัว
แปดหกหนึ่ง
แปดหกหนึ่ง
สี่หกหนึ่ง
สี่หกหนึ่ง
สองตัวครับ
สองตัวบนบ่ค่ะ
สองตัวบน
จ้า
หกหนึ่งหกสองหกเก้า
หกหนึ่งหกสองหกเก้า
สองตัวล่างครับ
ล่าง
แปดสองแปดห้า
แปดสองแปดห้า
ครับผมตรงๆไม่ต้องกลับ
โอ้ย บนเป็นบนล่างเป็นล่างตรงๆไม่ต้องกลับแม่นบ่จ้า
ครับผม
งวดนี้พี่แจ็คปรับปรุงสูตรใหม่เนาะก็เข้าเป๊ะๆเลย
ครับ
เพิ่งจะเปลี่ยนสูตรใหม่งวดที่ผ่านมาแม่นบ่ค่ะพี่แจ็ค
ครับผม
ก็เข้าเลยเนาะศูนย์สามบน
ครับ
พี่แจ็คถูกบ่ค่ะงวดได้ซื้อบ่บัดนี้ศูนย์สาม
จำได้ว่าซื้อออนไลน์แต่เข้าไปดูแล้วมันไม่มี
<laughs> หมาย หมายความว่าจั่งใดพี่แจ็คนึกนึกว่ามันเจ้าของไปกดซื้อในไมโครเวฟแม่นบ่หรือว่าแบบใด
ใช่ นึกว่าเข้าไปซื้อในเว็บไหมพอไล่ไปดูไล่ดูย้อนหลังเลยแล้วมันไม่มีมันขาดไปตัวหนึ่ง
โอ้ยขาดไปตัวที่ถูกแม่นบ่
ครับ
โอ้ยบุญมีแต่ว่ากรรมบังพี่แจ็ค <laughs>
แต่คนแต่แต่ที่ลงเฟซ มันก็มีคนถูกเยอะอยู่
อืมดีใจดีใจนำเพิ่นเนาะค่ะ
ครับผม
ถือว่าเราแบ่งปัน แบ่งปันให้เพิ่นได้มีเงินใช้พอดีละค่ะ
ครับ ครับผม
น้องเบลบ่ได้ลงคลิปเด้อค่ะคุณผู้ชมงวดก่อนน่ะต้องขออภัยหลายๆบัดนี้คุณผู้ชมก็จะว่าทำไมงวดก่อนไม่ลงอีก หลายสำนักแห่งบางที่ตามบ่ไหวอีหลีค่ะต้องขออภัยแล้วกับไลน์บ่เด้งไลน์บ่เตือนไลน์พังอีกบัดนี้มาเห็นพี่แจ็คส่งส่งตัวเลขมาให้ทาง Facebook เนาะบังเอิญว่าเป็นเพื่อนกับพี่แจ็คก็เลยเข้าไปเบิ่งในของพี่แจ็คพี่แจ็คส่งในส่งไอ้ ใน Facebook แล้วก็โพสต์ในเฟซส่วนตัวนำเนาะในส่วนของงวดที่ผ่านมาจ้ะอันนี้ก็จะเป็นหลักหลักฐานได้อยู่ว่าจริงๆเข้าจริงๆนะคะสำหรับใครที่
ครับผม ครับ
ติดตามตัวเลขของพี่แจ็คนครพนมนี่ก็รู้อยู่เพิ่นกับแม่นอยู่แล้ว พี่แจ็คยังบ่ทันเน้นให้เลยค่ะมีโตเด่นสุดๆบ่
เด่นสุดๆก็บอลก็เน้น แปดหกหนึ่ง
ค่ะ
สองตัวบนก็เน้นหกหนึ่ง
ค่ะ
สองตัวล่างเน้นแปดห้า
จ้าได้แล้วบ่หลายเลยงวดนี้ เสียดายเสียดายงวดก่อนพี่แจ็ค
เอาเน้นๆเยอะตัวก็เปลืองตังค์เยอะ
<laughs> แม่นอยู่จ้ะมื้อนี้พี่แจ็คหยุดบ่ได้ทำงานบ่คะมื้อนี้วันเสาร์แม่นบ่
ถามครับผม
อ๋อ นึกว่าพี่แจ็คจะว่างตอนเที่ยงเนาะ
ครับ
อ่าท้ายคลิปแล้วค่ะพี่แจ็คฝากถึง เอฟ ซี ที่กำลังรับชมคลิปนี้หน่อยจ้า
ฝาก เอฟ ซี นะครับงวดนี้รวยๆไปด้วยกันครับ
จ้า ขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่แจ็ค
ครับผม
จ้า เฮงๆ ปังๆ สามตัวสองตัวแตกนะคะ
ครับ
จ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จ้า